トミと洋館に来て怪奇現象を調べるつもりだったんだ。
遅いじゃない、ヨータさん。
やばい。マジでやばい。あの彫像が僕の頭を狙って追いかけてくるんだ。
誰かがここにわざと罠を仕掛けて、私たちを閉じ込めようとしているのは確かね。
ผลงานเกมใหม่ล่าสุดจากทาง SOFTSTAR Entertainment ผู้สร้างเกมสยองขวัญอย่าง The Bit Curse และ Incantation กับการหยิบยกเรื่องราวคลังสยองของอาจารย์ junji ito นำมาดัดแปลงให้กลายเป็นเกมเกมนี้ขึ้นมา junji ito Maniac An Infinite Gaol คลังสยองในตอนพิเศษคฤหาสน์คุกนิรันดร์เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ความจำเสื่อมเขาได้พบว่าตัวเองอยู่ในคฤหาสน์ลึกลับ เป็นแหล่งที่ได้รวบรวมความสยองเอาไว้มากมาย เด็กหนุ่มต้องเอาตัวรอด พร้อมกับการพยายามตามหาความทรงจำของเขาไปด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม สำหรับอาจารย์ junji ito ผมว่าคงไม่มีใครไม่รู้จัก หากว่าชื่นชอบความสยองขวัญสไตล์ญี่ปุ่นที่มันเต็มไปด้วยความลึกลับ และปริศนาของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น คลังสยอง หรือผลงานอื่นๆของอาจารย์ junji ito มันก็เหมือนกับจักรวาลความสยองขวัญที่อาจารย์แกได้สร้างขึ้น จากผลงานมังงะที่เป็นจุดเริ่มต้น มันได้ถูกต่อยอดไปยังอนิเมะจนมาถึงในแบบฉบับของเกม ที่มันถูกสร้างโดยทีม SOFTSTAR Entertainment ซึ่งผมก็จะมาเล่าเนื้อเรื่อง และสรุปเรื่องราวของเกมให้ฟังกันในวันนี้สำหรับใครที่ติดตามผลงานของอาจารย์จุนจิ และได้รู้จักทุกเรื่องสั้นของเขา น่าจะต้องประทับใจกับเกมนี้อย่างแน่นอน แถมนอกเหนือจากการได้เห็นสิ่งต่างๆที่มาจากเรื่องสั้น มันก็ยังมีเรื่องราวของเกมเกมนี้ ที่น่าจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะ โดยที่เรื่องทั้งหมดมันได้เริ่มต้นขึ้น ที่เด็กหนุ่มนักศึกษาคนหนึ่ง ทาคาฮาชิโยตะ เขาได้ตื่นขึ้นมาในคฤหาสน์ลึกลับ โดยที่ไม่มีความทรงจำเลยว่าเขามาที่นี่ได้ยังไง ในห้องมีเพียงเอกสาร และโทรศัพท์มือถือที่บ่งบอกว่า ตัวเขาน่าจะตั้งใจมาสำรวจภายในคฤหาสน์นี้ เพื่อตามหาเรื่องราวเหนือธรรมชาติ เขาได้พบข้อความเก่าที่มาจากโทมิ ซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนของเขา เหมือนว่าโยตะได้ชวนโทมิมาสำรวจที่นี่ด้วยกัน ทำให้เขาต้องเริ่มจากการตามหาโทมิก่อนเป็นอย่างแรก โยตะได้เริ่มเดินสำรวจไปโดยรอบ และพบกับแมวตัวหนึ่ง เขาพยายามเดินตามมันไป คลานไปใต้ช่องทางแคบๆ แต่ในระหว่างทางเขากลับต้องเจอกับผมคนจำนวนมาก ก่อนที่จะได้เห็นหัวของหญิงสาว ผู้เป็นเจ้าของเส้นผมพวกนั้น ซึ่งเธอก็เป็นหญิงสาวที่มาจากเรื่อง ผู้หญิงผมยาวในห้องใต้หลังคา มันเป็นเรื่องราวของหญิงสาวกับแฟนหนุ่ม ซึ่งหญิงสาวในเรื่องได้ถูกแฟนหนุ่มบอกเลิก แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วัน เธอก็ได้สังเกตเห็นว่าเส้นผมของตัวเองมีศพของหนูพันติดอยู่ เธอตัดสินใจจะตัดผมของเธอทิ้ง แต่ไม่กี่วันหลังจากนั้น เธอกลับถูกพบเป็นศพภายในห้องใต้หลังคา เธอได้กลายเป็นหัว ที่มีเส้นผมที่ยาวมากๆและมันก็โยงไปตามเพดานและพื้นที่ทั่วห้องเธอได้ลงมือฆ่าคนในครอบครัวของเธอเรื่องราวของเธอมันเหมือนกับว่าเส้นผมมันได้มีชีวิตขึ้นมาและไม่ยอมที่จะถูกตัดทิ้งมันจึงได้ลงมือฆ่าหญิงสาวก่อนที่ทั้งตัวเธอเองและเส้นผมจะได้กลายมาเป็นสิ่งลี้ลับที่มีเพียงแค่หัวเท่านั้นโยตะได้เดินทางต่อไปจนมาถึงห้องหนึ่งที่เขาได้ยินเสียงแปลกๆและเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นโทมิเขาจึงเปิดประตูและเดินเข้าไปในนั้นแต่นั่นมันกลับไม่ใช่โทมิมันเป็นหุ่นที่ไร้หัวซึ่งส่วนหัวของมันก็ถูกแทนที่ด้วยหัวคนที่ถูกฆ่าเสียชีวิตไปมันเริ่มออกไล่ล่าโยตะและมันก็ไม่ได้มีเพียงตัวเดียวเท่านั้นเจ้าสิ่งนี้มันได้เดินไปทั่วคฤหาสน์แม้ว่าจะต่อสู้ไม่ได้โดยตรงแต่โยตะก็สามารถใช้กับดักสัตว์เพื่อล่อพวกมันและจัดการกับพวกมันได้ซึ่งรูปปั้นนี้ก็จะมาจากเรื่องรูปปั้นไร้หัวโดยมันเป็นเรื่องราวของอาจารย์ชมรมศิลปะที่ได้ถูกฆ่าตัดหัวเสียชีวิตไปและหลังจากนั้นนักเรียน2คนในชมรมก็ได้เห็นการกลับมาของอาจารย์คนนั้นและสุดท้ายเรื่องราวจะเปิดเผยออกมาว่าทั้งนักเรียนชายคนหนึ่งและอาจารย์ชมรมพวกเขาถูกรูปปั้นไร้หัวฆ่าเสียชีวิตโดยพวกรูปปั้นมันอยากที่จะมีชีวิตและก็ต้องการหัวคนจึงได้ออกไล่ฆ่าทุกคนในโรงเรียนและหลังจากโยตะจัดการรูปปั้นไร้หัวไปได้ตัวหนึ่งโยตะก็ต้องสำรวจภายในคฤหาสน์ต่อจนเขาได้เจอกับหญิงสาวลึกลับในทีแรกเขาก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครเนื่องจากเขาจำอะไรไม่ค่อยได้เขาคิดว่าเธอน่าจะเป็นโทมิเพื่อนของเขาที่มาด้วยกันแต่เธอก็ได้แนะนำตัวว่าเธอชื่อโทมิเอะและก็เริ่มบ่นว่าโยตะทิ้งเธอเอาไว้ที่นี่หลังจากที่หนีจากพวกรูปปั้นไร้หัวซึ่งนั่นก็ทำให้โยตะต้องขอโทษและตอนนี้เขาก็คิดว่าเธอคือโทมิที่เขาได้ชวนมาสำรวจที่นี่ด้วยกันโทมิเอะได้บอกว่าหน้าที่การสำรวจเพื่อหาทางออกจากที่นี่เป็นหน้าที่ของโยตะส่วนเธอจะรออยู่ในห้องนี้โยตะจะต้องผจญภัยไปในคฤหาสน์สยองค้นพบกับสิ่งแปลกๆอีกมากมายที่มาจากผลงานของอาจารย์จุนจิอย่างเช่นห้องสมุดแห่งภาพลวงตาเรื่องราวของห้องสมุดลึกลับและชายหนุ่มผู้หลงใหลการอ่านหนังสือซึ่งห้องสมุดนี้เขาก็ได้รับมรดกตกทอดมาจากพ่อของเขาโดยเขาจะอ่านหนังสือทั้งหมดอยู่ซ้ำๆและวนมาอ่านใหม่เรื่อยๆแม้ว่าหญิงสาวที่รู้จักกับชายหนุ่มจะพยายามช่วยเหลือเพราะเธอเห็นว่าเขานั้นหมกมุ่นกับหนังสือพวกนี้มากเกินไปแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เสียสติไปอย่างสมบูรณ์ไม่ต่างไปจากพ่อของเขาที่ก็เคยเสียสติไปแล้วเพราะความหมกมุ่นในห้องหนังสือนี้เช่นกันลูกโป่งหัวมนุษย์ในช่วงหนึ่งของการสำรวจโยตะต้องลงไปชั้นใต้ดินและหลบหนีจากเส้นผมจำนวนมากของวิญญาณหญิงสาวที่มีแต่หัวเขาได้รับการช่วยเหลือจากนักสืบหญิงชิมิสุรินเธอได้มาสืบเรื่องการหายตัวไปและการเสียชีวิตของคนจำนวนมากซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะตั้งใจตามหาใครบางคนอยู่ด้วยและเบาะแสทั้งหมดที่เธอมี มันก็ได้นำพาเธอมาสู่คฤหาสน์นี้ จนในช่วงเวลาหนึ่งเธอได้ออกไปสำรวจที่สวนด้านนอกของคฤหาสน์และนั่นก็ทำให้โยตะต้องตามออกไป จนเขาได้พบกับลูกโป่งหัวมนุษย์ที่มันเป็นใบหน้าของเขาเอง มันพยายามไล่ล่าเขา เพื่อที่จะใช้เชือกรัดคอโยตะ จนเขาต้องวิ่งหนีกลับเข้าไปในคฤหาสน์โดยเรื่องราวของลูกโป่งหัวมนุษย์ มันจะเป็นเหตุการณ์ที่จู่ๆก็เกิดขึ้นในเมือง โดยทุกคนจะมีลูกโป่งหัวมนุษย์ เป็นหน้าตาของตัวเอง พวกมันจะตามไล่ล่าคนที่หน้าเหมือนมัน และผูกคอของพวกเขา ซึ่งหากว่าลูกโป่งถูกทำลาย เจ้าของลูกโป่งก็จะเสียชีวิต และอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพลาดกันไปไม่ได้ แถมเธอยังเป็นตัวละครหลักในโลกของเกมนี้ หรือว่าโลกที่โยตะอาศัยอยู่ ซึ่งเธอก็มาจากเรื่องราวของโทมิเอะหญิงสาวที่มากไปด้วยเสน่ห์ ดึงดูดเพศตรงข้าม เธอมักจะใช้หน้าตาและเสน่ห์ของเธอ ในการหลอกล่อให้ผู้ชายทำตามที่เธอสั่ง โดยความลึกลับของตัวเธอนั้น ก็คือเธอจะไม่มีวันเสียชีวิต ไม่ว่าจะถูกฆ่า และแยกชิ้นส่วนไปอีกกี่ครั้ง ชิ้นส่วนร่างกายของเธอที่ถูกแยกออกมา มันจะงอกออกมากลายเป็นโทมิเอะคนใหม่ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าโทมิเอะคนนี้ก็อาจจะเป็นเพียงหนึ่งในโทมิเอะที่งอกออกมาจากร่างกายที่ถูกหั่นน้องแมวที่คาบสัตว์ประหลาดแปลกๆมา ซึ่งมันน่าจะมาจากเรื่องราว บันทึกน้องแมวของอาจารย์ junji ito มันเป็นการเล่าชีวิตจริงของอาจารย์ ผ่านเรื่องราวของตัวเขา ภรรยา และน้องแมวอีกทั้งสองตัว และสิ่งสุดท้ายที่จะสังเกตเห็นได้ มันก็น่าจะเป็นเงาของผู้คนในกำแพง ที่ผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันมาจากเรื่องอะไรกันแน่ ระหว่างเรื่องตอกด้านหลัง หรือว่าเรื่อง Ass Lady ความสยองมากมายทั้งหมดนี้ มันได้มาจากเรื่องสั้นของอาจารย์จุนจิ มันได้มารวมกันอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ ซึ่งในระหว่างนั้นโยตะต้องค้นหาทางออก สืบหาความจริงของสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้น และก็ต้องตามหาความทรงจำของเขาไปด้วย ซึ่งเส้นทางที่จะไปสู่ฉากจบได้ มันก็จะขึ้นอยู่กับการกระทำของโยตะ โดยฉากจบก็จะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน ฉากจบแบบที่ 1 Endless Pursuit การไล่ล่าที่ไม่มีวันจบสิ้น เป็นฉากจบที่ต้องตามหาชิ้นส่วนรูปหน้าคน เพื่อนำไปใส่ยังประตูด้านหน้าคฤหาสน์ โดยโยตะก็คิดว่ามันคือเส้นทางที่เขาจะหนีออกไปจากคฤหาสน์ได้ เขาได้ตามหามันจนครบ และก็รีบเปิดประตูออกไปทันที แต่ทว่ารอบตัวของโยตะมันก็เริ่มแปลกไป เขาได้เห็นโทมิเอะยืนอยู่ข้างหน้า และโยตะก็เริ่มจำบางอย่างได้ เขาเอาแต่พูดว่านั่นมันไม่ใช่ตัวเขา ก่อนที่เขาจะจมลงหายไปในพื้นดิน ฉากจบนี้มันน่าจะเป็นฉากจบแรกๆที่ผู้เล่นทุกคนต้องได้เจอ เพราะอาจจะคิดว่าการตามหาชิ้นส่วนและเปิดประตูด้านหน้าคฤหาสน์มันคือเส้นทางหนี แต่มันกลับไม่ใช่แบบนั้น มันได้กลายเป็นเหมือน bad ending ของเกม แต่ก็ยังคงทิ้งเบาะแสบางอย่างเอาไว้ อย่างการที่โยตะพยายามพูดซ้ำๆว่านั่นไม่ใช่ตัวเขา พร้อมกับการที่เราได้เห็นมือที่เปื้อนเลือด เหมือนว่าเขาได้ทำอะไรบางอย่างลงไป ฉากจบแบบที่ 2 Delusory Love รักลวงหลอกฉากจบนี้โยตะจะเลือกไม่ออกไปทางประตูใหญ่แต่เลือกที่จะสืบหาความจริงและความทรงจำของเขาโดยมีโทมิเอะและนักสืบรินช่วยในการค้นหาด้วยซึ่งมันก็จะทำให้เราได้รับรู้เรื่องราวตั้งแต่ที่โยตะเข้ามาสำรวจที่นี่พร้อมกับเพื่อนของเขาหรือว่าเรื่องของอดีตเจ้าของคฤหาสน์ที่เขาชอบเก็บสิ่งลี้ลับเอาไว้และเมื่อตามหาเบาะแสไปได้สักพักโทมิเอะและโยตะก็ได้เห็นว่านักสืบรินเดินออกไปที่สวนนอกบ้านเธอเหมือนกำลังขุดฝังอะไรบางอย่างโยตะจึงรีบตามไปดูและขุดหลุมนั้นซึ่งสิ่งที่เขาได้เจอมันกลับเป็นศพของนักสืบรินทำให้เขารู้สึกตกใจมากและคิดว่าบางทีอาจจะมีฆาตกรหรือใครบางคนที่สวมรอยเป็นนักสืบรินโทมิเอะที่เดินตามมาก็บอกว่านักสืบรินอาจจะเป็นปีศาจหรือว่าวิญญาณก็ได้โทมิเอะคิดว่านักสืบรินน่าจะเป็นคนจัดฉากเรื่องทั้งหมดขึ้นมาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในคฤหาสน์หลังนี้ในตอนนั้นเองโยตะได้สังเกตเห็นกุญแจวางอยู่ใกล้ๆกับศพของนักสืบรินทำให้ในตอนนี้โยตะต้องตามหาห้องลับและเขาก็เชื่อว่าในห้องลับนั้นมันต้องมีพิธีกรรมมนต์ดำอยู่และเขาต้องทำลายมันเพื่อที่จะพาโทมิเอะหนีออกไปจากคฤหาสน์นี้ด้วยกันแต่พอเปิดประตูห้องลับออกโทมิเอะที่ได้เดินเข้าไปก่อนเธอก็เริ่มมีอาการแปลกไปเธอได้บังเอิญไปยืนอยู่กลางวงแหวนมนต์ดำและมันทำให้เธอเริ่มมีใบหน้างอกออกมาภายในห้องนี้มันเต็มไปด้วยรูปของโทมิเอะที่มันดูบิดเบี้ยวเต็มไปหมดและโน้ตบางส่วนในห้องมีการพูดถึงธาตุทั้งห้าที่ใช้ในการผนึกสิ่งชั่วร้ายโยตะจึงได้พยายามทำตามโน้ตนั้นจนเขาได้น้ำยาศักดิ์สิทธิ์สำหรับการไล่วิญญาณที่ชั่วร้ายเขารีบใช้มันช่วยเหลือโทมิเอะทำให้เธอนั้นสลบไปแต่อีกใบหน้าหนึ่งมันก็ยังไม่หายไปไหนโยตะรู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันยังไม่จบลงง่ายๆเขาต้องหาต้นตอของมนต์ดำและทำลายมันเพื่อที่จะทำให้โทมิเอะกลับมาเป็นปกติได้แต่พอเขาได้เจอต้นตอของมันแล้วเขาก็ถูกหยุดเอาไว้ด้วยนักสืบรินที่เธอควรจะเสียชีวิตไปแล้วไม่ว่าเธอจะเป็นตัวจริงหรือไม่แต่เธอก็บอกให้โยตะทิ้งอาวุธยอมมอบตัวและเผชิญหน้ากับความจริงสักทีซึ่งโยตะที่เต็มไปด้วยความอยากปกป้องและอยากช่วยเหลือโทมิเอะเขาก็ได้ตะโกนกลับไปว่าทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพราะนักสืบรินที่ใช้มนต์ดำเปลี่ยนให้โทมิเอะกลายเป็นแบบนั้นและมันได้เกิดเป็นการไล่ล่าของนักสืบรินทำให้โยตะต้องคอยหนีนักสืบรินและหาโอกาสใช้มีดเพื่อทำลายหัวกะโหลกที่ดูเหมือนจะเป็นศูนย์กลางของมนต์ดำเขาได้ลงมือฆ่านักสืบรินที่พยายามมาขัดขวางแล้วจู่ๆภาพความทรงจำก็ได้ย้อนกลับมามันได้เฉลยออกมาว่าโทมิก็คือเพื่อนของโยตะและเขาก็เป็นผู้ชายที่ได้เดินทางมาสำรวจคฤหาสน์นี้ด้วยกันแต่เมื่อโยตะได้เจอโทมิเอะเขาก็ได้เริ่มถูกเสน่ห์ของโทมิเอะครอบงำและเขาก็เริ่มมีความคิดว่าโทมิอาจจะแย่งโทมิเอะไปจากเขา จนถึงขั้นเอารูปถ่ายมาให้ดูเพื่อบอกว่าเธอนั้นไม่ใช่มนุษย์แต่ในตอนนั้นตัวของโยตะก็ได้ถูกเสน่ห์ของโทมิเอะครอบงำโดยสมบูรณ์แล้วเขาได้ลงมือฆ่าเพื่อนของเขาพอโยตะตั้งสติได้เขาก็ได้เห็นโทมิเอะที่ยังคงเจ็บปวดกับใบหน้าที่งอกออกมาเธอได้วิ่งมาขอร้องให้โยตะช่วยเธอแต่ว่าโยตะก็ได้ลงมือฆ่าและตัดหัวของเธอออกด้วยความคิดเพียงแค่ว่าเขาจะได้อยู่กับโทมิเอะตลอดไปแน่นอนว่าโทมิเอะที่ไม่มีวันเสียชีวิตชิ้นส่วนร่างกายของเธอก็น่าจะงอกออกมาและกลายเป็นโทมิเอะคนใหม่ที่ตอนนี้เธอกำลังดูแลโยตะที่ได้เสียสติไปแล้ว ฉากจบแบบที่ 3 Unwilling to face the truth ไม่พร้อมที่จะยอมรับความจริงในฉากจบนี้เส้นทางเรื่องราวจะเปลี่ยนไปเมื่อโยตะเจอกับรายงานข่าวที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อว่าจิมิสุเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเขาก็สงสัยในเรื่องนี้เพราะว่าชื่อมันดันคล้ายกับชื่อของนักสืบรินส่วนนักสืบที่ยืนอยู่ใกล้ๆเธอเองก็เริ่มสงสัยโยตะว่าเขามั่นใจได้อย่างไรว่าโทมิเอะก็คือโทมิเพื่อนของเขาทั้งสองได้เอาวิดีโอเทปที่เจอไปเปิดดูซึ่งคนที่ถ่ายก็น่าจะเป็นโทมิเพราะว่ามีการถ่ายติดโทมิเอะและโยตะเอาไว้นั่นทำให้นักสืบรินเริ่มสงสัยในตัวโยตะมากขึ้นและเมื่อโยตะได้มาขุดหลุมที่สวนด้านนอกคฤหาสน์สิ่งที่เขาเจอในรอบนี้มันก็คือศพของตัวเขาเองแต่โทมิเอะก็จะเดินมาบอกว่ามันเป็นเพียงหัวปลอมที่หล่อขึ้นจากปูนปลาสเตอร์เท่านั้นแถมภายในหลุมมันก็ยังมีภาพถ่ายที่ช่วยตอกย้ำความแค้นที่ครอบงำตัวโยตะจนเขานั้นเหมือนจะสาปแช่งโทมิเพื่อนของเขาซึ่งโทมิเอะทั้งฉากจบนี้และฉากจบก่อนหน้าเธอก็จะพูดจาคล้ายเดิมที่พยายามเกลี้ยกล่อมให้โยตะเชื่อว่านักสืบรินคือฆาตกรหรือว่าตัวการที่สร้างมนต์ดำขึ้นมาซึ่งโยตะก็ต้องไปเผชิญหน้ากับนักสืบรินและเขาก็ต้องหาทางสับสวิตช์ที่มันอยู่รอบคฤหาสน์เพื่อทำให้โคมไฟเชนเดเลียด้านบนตกลงมาใส่นักสืบรินชิ้นส่วนของประตูลับภายในคฤหาสน์ได้กระเด็นออกมาจากตัวนักสืบรินซึ่งอีกชิ้นส่วนหนึ่งโยตะได้ตามหามันเจอก่อนหน้านี้แล้วเขารีบเปิดประตูลับเข้าไปข้างในซึ่งในนั้นเขาก็ต้องเจอกับรูปปั้นไร้หัวที่มันสวมหัวมนุษย์ของอาจารย์ชมรมศิลปะและมันก็เป็นเหมือนปราการด่านสุดท้ายก่อนที่โยตะจะสามารถเข้าไปทำลายจุดศูนย์กลางของพิธีกรรมมนต์ดำที่เขาเชื่อว่ามันคือต้นตอของเรื่องทุกอย่างและเมื่อเขาทำลายมันได้โทมิเอะก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเขารู้สึกดีใจมากและรีบบอกเธอว่าพวกเราจะได้หนีออกไปจากที่นี่แล้วแต่ทว่าโทมิเอะกลับพูดออกมาว่าถึงเวลาที่เขาต้องตื่นแล้วโยตะรู้สึกสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาได้เห็นภาพมือของตัวเองที่เปื้อนเลือดและศพของโทมิที่เขาได้ลงมือฆ่าไปมันทำให้เขาจำได้แล้วว่าเขาได้ลงมือทำอะไรลงไปและความทรงจำพวกนั้นมันก็ทำให้เขา อยากที่จะจบชีวิตตัวเอง แม้ว่านักสืบรินจะพยายามเข้ามาห้าม แต่มันก็คงจะสายเกินไปแล้ว สิ่งที่โยตะทำมันเป็นการจบความคลุ้มคลั่งที่ได้เกิดขึ้นจากตัวของเขาเอง ที่หลงใหลในเสน่ห์ของโทมิเอะมากเกินไป ไม่ต่างไปจากอดีตพ่อบ้านของเจ้าของคฤหาสน์นี้ ที่เขาก็ดูจะหลงใหลในตัวของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นไปได้ว่าเธอก็คือโทมิเอะและนั่นอาจจะเป็นที่มาของโศกนาฏกรรมในอดีต ส่วนนักสืบริน เธอพยายามเข้ามาตามหาคนรู้จักของเธอ ที่น่าจะเป็นคนในครอบครัว เนื่องจากว่ามีชื่อที่เหมือนกัน และทั้งหมดนี้มันอาจจะหมายความว่า คนที่ยังมีชีวิตและเป็นมนุษย์อยู่จริงๆ ในตลอดการเล่นเกมที่ผ่านมา ก็น่าจะมีเพียงนักสืบริน และโยตะเพียง2คนเท่านั้น ส่วนโทมิเอะที่ไม่ได้ถูกนับรวมไปด้วย นั่นก็เพราะว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ปกติ และฉากจบนี้มันก็น่าจะเป็นฉากจบที่แท้จริงของเกม โดยสรุปแล้วมันเป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญของเรื่องเกี่ยวข้องกับโทมิเอะโดยในอดีตเธออาจจะทำให้พ่อบ้านประจำคฤหาสน์หลังนี้เกิดความหลงใหลจากบันทึกของพ่อบ้านที่เขาพูดถึงหญิงสาวที่ชื่อมิโกะซึ่งบันทึกมันได้ถูกตัดจบไป โดยที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้เพียงแค่ว่าคุณชายเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้เขาชื่นชอบในการเก็บสะสมวัตถุลี้ลับและสิ่งเหนือธรรมชาติซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้วิญญาณและสิ่งต่างๆในเรื่องเล่าของอาจารย์จุนจิได้มารวมกันอยู่ที่นี่และสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นคุณนายคุณชายและพ่อบ้านก็น่าจะเสียชีวิตไปตั้งแต่โศกนาฏกรรมในอดีตส่วนโทมิเอะที่ไม่มีวันเสียชีวิตเธอก็น่าจะยังอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้และมีคนมากมายที่หลงเข้ามาในคฤหาสน์ไม่ว่าจะด้วยเสน่ห์ของโทมิเอะหรือว่าตั้งใจจะเข้ามาล่าท้าผีที่นี่ซึ่งในช่วงเวลาที่คฤหาสน์ถูกทิ้งร้างชิมิสุโทมิโยชิคือหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ได้เข้ามาสำรวจเพื่อตามหาเบาะแสคนหายแต่ว่าเธอก็น่าจะเสียชีวิตเพราะวิญญาณและสิ่งลี้ลับต่างๆในช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุการณ์ในเกมโยตะก็ได้ชวนโทมิเข้ามาสำรวจในคฤหาสน์ตามข่าวลือเรื่องลี้ลับมากมายที่ได้ยินมาด้วยความที่เขาสนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเช่นเดียวกับเพื่อนของเขาแต่เมื่อโยตะเริ่มเจอโทมิเอะเขาก็ตกอยู่ในมนต์เสน่ห์ของเธอไม่ต่างไปจากชายคนอื่นจนเขาได้เกิดความหึงหวงและเริ่มรู้สึกรำคาญเมื่อโทมิพยายามมาเตือนเขาว่าโทมิเอะนั้นไม่ใช่มนุษย์และสุดท้ายเขาก็ลงมือฆ่าโทมิในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันก็น่าจะเป็นตอนที่นักสืบชิมิสุรินเข้ามาสำรวจในคฤหาสน์โดยที่โทมิเอะก็ได้ทำให้โยตะไม่สามารถจำอะไรได้และตัวเขาเองก็ไม่รู้เลยว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเป็นเพียงวิญญาณที่เสียชีวิตไปแล้วที่ต้องติดอยู่ในวังวนความทรมานไม่สิ้นสุดไม่ว่าจะเป็นฉากจบไหน เขาก็ไม่สามารถหนีออกไปได้คฤหาสน์แห่งนี้มันได้กลายเป็นเหมือนคุกที่ไร้ซึ่งทางออก มันเป็นคุกที่จะกักขังทุกดวงวิญญาณเอาไว้ที่นี่ และทั้งหมดที่ผมได้พูดไป มันก็คือทฤษฎีเนื้อเรื่องที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ ซึ่งหากผิดพลาดตรงไหนไป ก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุน และร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม Junji Ito Maniac and Infinite Gaol ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ